สวัสดีครับผมนิชานะครับมอนิเตอร์วันนี้ครับจะมาแจ้งให้ลูกค้าท่านทราบครับสินค้าล็อกใหม่นะครับเข้ามาถึงร้านเป็นที่เรียบร้อยเลยครับสำหรับวันนี้นะครับเป็นชุดที่หนึ่งนะครับที่จะเข้าร้านนะครับซึ่งสินค้าเรานะครับที่จะเข้าภายเดือนนี้มีด้วยกันหมดหกรายการนะครับแต่สำหรับวันนี้เราจะจัดนะครับคือรีวิวให้เพียงแค่สองรายการเพราะเดี๋ยวพรุ่งนี้มันจะมีเข้ามาอีกชุดหนึ่งคือวันอังคารนะครับเข้าอีกสองรายการและวันพุธวันมะรืนนี่ครับอีกสองรายการนะครับสำหรับวันนี้สองรายการนี้ครับจะเป็นรถขุดนะครับยี่ห้อไหนแบรนด์ไหนครับเพื่อไม่การเสียเวลาท่านผู้ชมนะครับไปรับชมมาดีกว่าไปกันเลย เอาละครับสำหรับวันนี้นะครับผมจะมารีวิวให้ท่านได้รับชมนะครับมีทั้งหมดสองรายการนะครับสองรายการนี้ก็เป็นรถขนาดใกล้เคียงกันนะครับเราจะเริ่มต้นเข้าสู่คันที่หนึ่งก่อน คันที่หนึ่งนะครับคือยี่ห้อทางเคนชินะครับหัวเก๋งสีขาวตัวแดงๆนี่เองนะครับเป็นรถขนาดห้าตันนะครับเป็นเครื่องยนต์ดีเซลนะครับขนาดสี่สูบนะครับหัวฉีดระบบไดเรกตัวนี้นะครับเป็นเครื่องยนต์ยันมานะครับเป็นเครื่องยนต์ที่รหัสตรงกับพวกแบรนด์ดังๆเช่นโกเบและโคมัสุนะครับเป็นพวกตระกูลโคมัสุก็คือสี่สิบ ห้าสิบ เอ็ม อาร์ ขีดสองและขีดสามนะครับแล้วก็ส่วนโกเบเนี่ยก็จะเป็น เอส เค นะครับสี่สิบ สี่สิบห้า ห้าสิบ ห้าสิบห้า เอส อาร์ ขีดสามและขีดห้านะครับก็ใช้เครื่องยนต์รหัสตัวนี้นะครับหรือผมจะเรียกกันว่าปั๊มหัวฉีดนะครับจะเป็นจะเป็นจุดสี่เต้านะครับเรียงกันสี่เหลี่ยมแบบนี้นะครับก็คือตัวนี้คือจะเป็นเครื่องยนต์รุ่นใหม่ชนิดใหม่นะครับซึ่งหาอะไรได้ทั่วไปนะครับแล้วก็มาพร้อมกับรูปแบบปั๊มนิ้วนะครับปั๊มนิ้วเนี่ยก็จะเป็นคล้ายๆกับพวกปั๊มของคูโบต้านะครับพวกรถศูนย์นะครับแล้วก็รวมไปถึงนะครับคือตัวเดิมเป็นตัวเดินนาชินะครับมอเตอร์สวิงนาชิแล้วก็เป็นรถขนาดห้าตันนะครับที่มีขนาดที่เหมาะสมในการใช้งานกระโดดหัวเหมือน เอ็ม อาร์ ได้นะครับคือสามารถซ่อมแผง control ที่อยู่ใต้ล่างได้ถือว่าเป็นรถที่ service ง่ายนะครับสมรรถนะง่ายนะครับหาช่างซ่อมแซมง่ายอะไรมีเกินกาดทั่วไปนะครับคือสำหรับรายการนี้ทาเคชินะครับเป็นสัญชาติญี่ปุ่นนะครับไม่ใช่สัญชาติจีนหรืออย่างใดที่ทุกท่านได้เห็นนะครับซึ่งในเมืองไทยนะครับถ้าลองศึกษาดูข้อมูลใน Google ดูได้นะครับยี่ห้อทาเคนชิเนี่ยมีโชว์รูมนะครับในประเทศไทยหลายแห่งนะครับแต่บางทีเราอาจจะไม่ค่อยคุ้นเคยในแบรนด์นี้แต่ผมบอกเลยว่าเป็นรถที่มีราคาประหยัดนะครับแล้วก็เป็นรถที่มีสมรรถนะในการ ใช้อุปกรณ์หลายอย่างหลายรุ่นที่เราได้เห็นกันไม่ว่าจะเป็นจุดหลักๆไม่ว่าจะเป็นเครื่องเป็นปั๊มเป็นตัวเดินเป็นมอเตอร์สวิงก็จะไปตรงกับพวกแบรนด์ดังๆนะครับและซึ่งออกแบบมาสำหรับเรื่อง service เรื่องสมรรถนะได้ง่ายเนื่องจากหัวกระดกได้นะครับคือทำให้ซ่อมแผง control ได้ง่ายนะครับแล้วก็รวมไปถึงนะครับคือตัวนี้มีลายหัวแยกหรือลาย piping ให้เราด้วยนะครับซึ่งไม่สามารถคือไม่ต้องมาแบบมาเพิ่มเติมให้เราติดตั้งต่างหากเพราะถ้าจ้างเราติดตั้งหากผมก็คิดอยู่ที่ประมาณ สองหมื่น ถึง สองหมื่นห้าพัน นะครับสำหรับรายการนี้นะครับท่านจะได้ลายหัวเจาะไปด้วยนะครับหรือลายหัวแยกไปด้วยนะครับซึ่งประมาณว่านะครับสำหรับรายการนี้เราเสนอขายอยู่ที่ ห้าแสนห้าหมื่น บาทนะครับรวมแวกรวมภาษีเก็บสีให้ใหม่นะครับคือปรับรั่วปรับซึมนะครับเก็บบูสลักต่างๆนะครับแล้วก็จะมีเปลี่ยนโซ่ใหม่นะครับเช็คช่วงล่างนะครับมีเก็บรายละเอียดทั่วทั้งคันนะครับมีติดตั้งแอร์ใหม่นะครับยกชุดนะครับแล้วก็รวมบริการจะส่งฟรีนะครับของแถมมากมายนะครับรวมแวกรวมภาษีให้เรียบพร้อมหมดนะครับสำหรับรายการนี้ผมเชื่อมันเหลือเกินนะครับว่าอยู่ไม่นาน นะครับเราจะเริ่มเข้านะครับคือสู่รายการที่สองดูรายการที่สองนะครับคือเป็นยี่ห้อโคมาสุนะครับรุ่น พี ซี สี่สิบ รุ่นเจ็ดเป็นรถที่ติดค่านิยมสูงมากนะครับในตลาดนะครับในหน้าเวลานี้ตัวนี้นะครับผมก็เชื่อว่าอยู่ไม่นานเช่นกันเพราะว่าแค่ว่าที่เราทุกท่านได้เห็นกันนะครับเนื่องจากว่ายังไม่มีลูกค้ามาสั่งนะครับแต่ผมเปิดเผยแพร่มาวันนี้ผมเชื่อว่าต้องมีลูกค้านะครับคือได้รับชมปุ๊บต้องมีคนโทรมามาจีบแน่นอนสำหรับรายการนี้เพราะเป็นรถติดค่านิยมนะครับอันดับต้นๆนะครับของเมืองไทยนะครับสี่สิบรุ่นเจ็ดนะครับเป็นเครื่องยนต์นะครับเชื้อเพลิงดีเซลขนาดสี่สูบนะครับ ซี ดี แปดสิบสี่นะครับมารูปแบบปั๊มเฟืองโรตี้สามตอนนะครับคือแล้วก็ตัวนี้เป็นแพ control ลอยนะครับอยู่ข้างบนเหนือปั๊มนะครับตัวเดินนะครับตัวนี้เป็นตัวเดินไฮดาร์นะครับแล้วก็พวกผายดันอุปกรณ์ต่างๆนะครับคือสมบูรณ์แบบหมดทุกอย่างนะครับเราก็จะมีลงมือในการทำสีเช็คระบบรั่วซึมเปลี่ยนแผงเหลวนะครับผมต้องบอกนิดนึงครับมาตรฐานของทางร้านเรานะครับคือเก็บงานให้ครบๆนะครับเช็คเรื่องความร้อนทำนู่นทำนี่ร้านเราไม่ขายเดิมพอขายเดิมปุ๊บมันจะมีปัญหากับลูกค้าภายหลังซึ่งผมคิดว่ามันไม่ work สำหรับคือผู้ขายอย่างผมแล้วก็รวมถึงผู้บริโภคอย่างท่านเองนะครับคือผมแนะนำว่าคือเก็บของเก็บงานทุกอย่างเนี่ยให้มันเพียบพร้อมให้มันอยู่ในเกณฑ์ที่พร้อมใช้งานมากที่สุดนะครับสำหรับรายการนี้นะครับคือผมก็ขายอยู่ในราคา ห้าแสนสองหมื่น บาทนะครับเป็นรูปแบบหลังคาถ้าทุกท่านนะครับคือต้องการตู้แอร์หรืออะไรยังไงนะครับก็สามารถโทรติดต่อมาได้แต่ช่วงนี้ผมบอกเลยนะครับคือหัวเก่งของรุ่นเจ็ดช่วงนี้มันแพงนะครับผมก็ไม่ค่อยแนะนำเท่าไหร่เพราะราคามันสูงบางทีผมเปิดหกแสนกว่ามันก็จะดูเวอร์ไปดูแพงไปจริงๆแล้วนะครับตัวนี้คือผมเคยขายเมื่อมาสัก สองสาม เดือนก่อนผมขายในราคา ห้าแสนถ้วนปัจจุบันนะครับที่ผมมีการปรับขึ้นนะครับ ห้าแสนสองหมื่น เพราะเนื่องจากว่ามันจะมีปัญหานะครับคือเที่ยวโดนแว็กโดนภาษีนะครับโดนทั้งภาษีซื้อภาษีขายนะครับมันกลายเป็นว่าไอ้ตรงส่วนเนี้ยมันโดนทีนึงห้าหกหมื่นนะครับเป็นอย่างต่ำทำให้ค่อนข้างจะอยู่ยากขึ้นเพราะด้วยอัตราในการจ้างลูกน้องแล้วก็อุปกรณ์ต่างๆที่เราเปลี่ยนไปให้อะไรให้ครับมันไม่ใช่ว่าว่าเราขึ้นเพราะความน่าเลือดและราคารถมันอยู่เท่าเดิมแต่ปัญหาคือเรื่องภาษีที่มันสูงขึ้นนะครับทุกท่านนะครับที่เข้าใจนะครับคือผมก็ต้องขอขอบพระคุณถ้าคนไหนไม่เข้าใจนะครับไม่จำเป็นต้องซื้อร้านกับผมก็ได้นะครับท่านไปซื้อร้านอื่นดูก่อนนะครับคือผมเองนะครับคือเราพูดกันจริงๆตรงๆนะครับคือเราอยู่ไม่ได้เราก็บอกอยู่ไม่ได้นะครับผมมีการปรับเปลี่ยนนะครับในราคา ห้าแสนสองหมื่น บาทถ้าท่านใดนะครับคือต้องการตู้แอร์หรืออะไรอย่างนี้ผมก็คิดอยู่ที่ หกแสนถ้วนแต่ปัจจุบันคือตู้แอร์รุ่นนี้มันแพงผมก็เลยไม่ค่อยแนะนำให้ใส่ถ้าเป็นไปได้นะครับมาซื้อเป็นรูปแบบหลังคาไปก่อนในอนาคตถ้าต้องการตู้แอร์หรือไงครับสามารถสั่งทีหลังได้นะครับแล้วก็เอามาติดตั้งที่ร้านก็ได้นะครับไม่ใช่ปัญหานะครับอ่านะครับสำหรับสินค้ารายการนี้ก็อย่างที่บอกนะครับเสนอราคา ห้าแสนสองหมื่น บาทเดี๋ยวชุดใหม่นะครับผมจะเข้ามาพรุ่งนี้อีกหนึ่งชุดมะรืนอีกหนึ่งชุดนะครับหรือวันอังคารและวันพุธจะเข้ามาอย่างละสองคันสองคันนะครับซึ่งจะมีรุ่นและยี่ห้อไหนครับลองติดตามมาดูนะครับสำหรับวันนี้นะครับผมอนุชานะครับเงยเตอร์นะครับขอตัวลาไปก่อนนะครับบอยนี่นะครับคือสินค้าล็อกนี้หมดแล้วหมดเลยนะครับเดี๋ยวท่านพลาดปุ๊บจะต้องรอผมอีกเป็นเดือนแล้วเดือนหน้าก็ไม่รู้ว่าสินค้าชุดชุดใหม่เนี่ยมันจะมีการปรับเปลี่ยนของกระแสราคาแล้วก็รวมไปถึงคือจะหาแบบแบบนี้ได้หรือเปล่านะครับเพราะบางครั้งสินค้าผมเดือนเดือนหนึ่งอาจจะแทบไม่ได้ลดมาเลยก็มีบางครั้งได้มาแค่คันเดียวบางครั้งแค่มาได้สองคันนะครับคือถ้าหมดหมดชุดนี้แล้วก็อย่ามาว่ากันนะครับคือช้านะครับมีโอกาสที่จะพลาดสำหรับคือคนที่เขาเจาะจงแล้วก็ซื้อจริงๆนะครับสำหรับวันนี้นะครับอนุชาเวเตอร์ขอตัวลาไปจริงๆนะครับขอบคุณครับ
Kick.